Freedom, health, and hope. Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
เนี่ยคอโรสไปรูเรนาตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อออนใช้เยอะมากเลยนะคะมีท่านใดทานอยู่ไหมคะ ทานอยู่เป็นไงคะอึดอึดที่สุดนะคะตัวนี้เรามีชื่อเรียกว่า สาหร่ายฮาวายนะคะเนื่องจากว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเป็นสาหร่ายที่ดีให้โปรตีนสูงนะคะแต่มีปัญหาคือยี่ห้อที่ขายในเมืองไทยนะคะเคยเห็นที่เขาโฆษณาใช่ไหมคะที่มันอยู่ในบ่อแล้วก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆอวนนะคะยกขึ้นมาแล้วว่าจะเป็นเขียวๆแล้วเขาก็เอาไปอบให้มันแห้งแล้วก็เอามาบดแล้วก็เป็นผงแล้วก็ตอกเป็นแคปซูลกล้ากินกันไหมคะ ถ้ารู้แล้วจะหนาว <laughs> นะคะสาหร่ายจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะต้องค่อยๆโตของเขาในธรรมชาติเพราะนั้นการวิจัยของสาหร่ายทุกยี่ห้อของญี่ปุ่นเอ่ยของอเมริกาเอ่ยมาจากสาหร่ายที่โตในน้ำทะเลนะคะที่บอกว่าช่วยให้เลือดดีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันมีข้อดีแล้วมันมีข้อเสียในตัวมันเองคือมันสามารถดูดซับอะไรก็ได้ที่ผ่านมันนะคะและเก็บไว้กับตัวเขา เพราะฉะนั้นถ้ารอบตัวของเขาเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีสารอาหารเยอะๆเขาก็จะเก็บสารอาหารเป็นพลังงานของเขาเนี่ยเยอะแต่ถ้าคุณปลูกเขานะคะเพราะเขาที่อยู่มันในในบ่อปิดแบบที่บ้านเราเนี่ยเขาก็จะได้แต่ปุ๋ยที่ คนเลี้ยงเนี่ยซัดปุ๋ยให้เขาเพราะฉะนั้นคุณคือ เขาเรียกว่าผีสาหร่าย ที่เลือดเป็นปุ๋ย ถ้าถ้าวันนี้พูดจริงๆนะคะแล้วเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านจะเคยเจอคนที่แบบกินเข้าไปแล้วสิวเนี่ยเห่อเต็มหน้าเลยไม่ใช่ว่าสไปรูเรน่าไม่ดีแต่ว่าแหล่งที่เขาปลูกเขาเลี้ยงสไปรูเรน่าเนี่ยมันไม่ดีเพราะนั้นมันจะมีปุ๋ยที่มันตกค้างอยู่ เมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าออนจะเอาข่าวมาให้ดูนะคะที่มช.เปิดประเด็นออกมาว่ามีสาหร่ายกลายพันธุ์อยู่ในบ่อปิด สีเขียวเหมือนกันแต่เกษตรกรไม่รู้แล้วสาหร่ายที่มันกลายพันธุ์แล้วเนี่ยมันเป็นสาหร่ายที่ทำให้เกิดมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้น ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่เลี้ยงในเมืองไทยที่เราเห็นกันอยู่เราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เขียวๆที่กินเข้าไปเนี่ยมันเป็นสไปรูเรน่าอยู่หรือมันเป็นตัวที่มันกลายพันธุ์กระตุ้นให้เป็นมะเร็งอยู่อันนี้คือความปลอดภัยมันไม่มีนะคะอันนี้ก็ระวังไว้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอข้างนอกเราบอกเขาได้เลยสไปรูเรน่าดีแต่แหล่งที่เลี้ยงเนี่ยไม่ work ไม่ดีนะคะเมื่อก่อนเขาเลี้ยงแบบนี้เพื่อเอาไปให้วัวนมกินเพราะว่าสาหร่ายเวลาที่ให้ให้แม่วัวกินเนี่ยนมจะดีนะคะเพราะฉะนั้นสาหร่ายก็จะเป็นตัวที่ใช้บำรุงในคนท้องได้ดีนะคะคนท้องถ้าท่านจะเริ่มบำรุงเขาให้บำรุงที่อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปก่อนเราค่อยบำรุงสามเดือนแรก คุณหมอต้องการดูผลเลือดของคนตั้งครรภ์โดยที่ไม่มีตัวช่วย ไม่มีตัวกระตุ้นใด ๆนะคะ เลือดจะเป็นเลือดที่แบบเรารู้ได้ว่าอายุครรภ์ของเขาเนี่ยถ้าสามเดือนเลือดเป็นแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ได้จนถึงเก้าเดือนไหม เพราะฉะนั้นสามเดือนแรกหมอเขาจะไม่ให้บำรุงเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ใช้ยังไงบ้างนะคะ คนที่ต้องการความอึด อยากอึดไหมคะ <laughs> อึดจริงๆนะคะ เช่นอยากจะไปออกกำลังกายนะคะ อยากเต้นแอโรบิก แล้วอยากให้มันอึดนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ สามถึงห้า เม็ด รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไปขึ้นลู่วิ่งได้เลยค่ะ อึดแบบไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ หรือท่านจะต้องทำงานทางไกล หรือเมื่อคืนนี้อดนอน เช้านี้จะต้องไปเรียน หรือเช้านี้จะต้องไปทำงานนะคะ ตื่นมาท้องว่างๆนะคะ กินไปเลยค่ะ สามถึงห้า เม็ด รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วท่านอยากกินกาแฟกาแฟแล้วค่อยกินนะคะ อันนี้จะดีมากๆ สิ่งที่ระยะยาวที่เขาได้อีกเรื่องนึงคือผมดำ ไม่ใช่ผมมันนะคะ ใครใครที่มีหัวหย่อยๆอะค่ะ ผมหย่อยๆ นึกออกใช่ไหมคะ ผมแบบแตกปลาย กินสลายฮาวายนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน วันหนึ่งให้ได้ประมาณสัก สี่ถึงหก เม็ดต่อหนึ่งวัน ขอเดือนเดียวค่ะ ผมปลายผมเนี่ยเขาจะกลับมาดำ โดยที่ไม่ต้องไปโกรกสีผมเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือไม่แก่เร็วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ตัวสลายเองเนี่ยมันเป็นเซลล์เดียว มันเป็นตัวที่สร้างเซลล์ใหม่ตลอดเวลา